ใช้
ลูกเล็กลูกน้อยมีหมดลูกใหญ่มีหมด
ใช้ตัวนี้นี่ยอมเลยใช่ไหม
เออถ้ายอมแฟนผมยอมว่ามันไม่ไหวมันเกินไป
มันยอมยอมยอมนี่คือยอมความดก
ยอมความโดกมันเหนื่อย
เห <laughs> นื่อยสำหรับเก็บ
เออสำหรับคนเจ็บคนทำนะ
พี่หลังจากฉีดไอ้ตัวแมกม่าลาวาเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงพี่
ก็ดูลูกเอาครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยดูลูกเลยที่ผมเจ็บเจ็บมาเนี่ย
เหรอลูกเก็บกองไว้เนี่ยนะ
เออลูกที่เก็บกองไว้ <laughs> ก็มองดู
เหรอ
ร่องเนี่ยผมได้สิบสี่สอบสิบห้าสอบนะสิบห้าสอบ
กระสอบปุ๋ยใช่ไหม
สอบปุ๋ยสอบหัวอาหารเรานี่แหละ
สิบสี่สิบห้าสอบมันกี่ประมาณกี่กิโลเนี่ย
ประมาณสักสามร้อยโลนะ
สามร้อยโลล่องเดียว
เออร่องเดียวนี่สามร้อยโล
โอ้
สอง
มันจะเก็บยังไงไหวนี่
ก็ถึงว่าไม่ไหวตอนไงเก็บได้แค่สองร่องเมื่อวานเก็บสามร่องวันนี้ได้สองร่องนี่
มันดกขนาดนี้เลยเหรอพี่
เออ
ปกติมันประมาณนี้ไหม
ไม่เคยมีหรอกที่ที่ทำมานะ
เหรอ
เออนี่นี่นี่ผมจะมาดูว่ามันจะเหลียงนี่นี่นี่คือว่าถ้าถ้ามันรีบนี่ลูกเล็กๆนี่มันจะมันดูที่มันออกมาซ่อนนี่ดูมันออกมาเท่าไหร่ออกมาสามสามลูก
เหรอ
แตงหมดนั่นนี่สามลูกนี่
ไม่รีบเหรอ
ตัวนี้รีบนี่คือว่ารีบส่วนน้อยมันไม่ค่อยรีบ แต่ก่อนมันจะรีบอย่างนี้นี่นี่ลูกมันรีบเห็นไหม
อ๋อ ไหนไหน
ลูกเล็กๆมันออกมาเนี่ยรีบมันจะเรียบคือมันคือมันแห้งเข้าไปนะ
อ๋อมันจะรีบอย่างเงี้ย
นี่เออนี่มันรีบ
คือเมื่อก่อนนี่นะ
ครับคือเมื่อก่อนนี่เห็นไหมลูกเล็กๆมันนี่ นี่นี่เต็มไปหมด ดูที่ดูดูดีๆนี่ถ่าย
อ๋อนี่กำลังออกกำลังติดลูก
<coughs> เออกำลังออกอ่ะมันมันมันก็ไม่หมดง่ายนะพอเราเก็บไปมันก็ออกมานี่ลูกเล็กๆมันประมาณห้าหกวันก็เก็บได้อีกพวกนี้
เหรอ อ๋อพวกนี้ห้าขวดเราเก็บได้แล้ว
เออ
ออกอยู่อย่างนี้ตลอด
ออกอยู่ <laughs> ตลอดละ
อ๋อที่เหลือนี่คือตอนนี้เก็บทุกวันเลยใช่ไหม
เก็บทุกวันเลย
วันนี้กะประมาณอันนี้ก็ต้องเก็บได้แล้วนี่
นี่เลยวัน วัน อันนี้ลูกใหญ่เก็บได้แล้ว
อืมยังหลงอยู่
อืมยังยังไม่หมด ถ้าเก็บเต็มที่ผมก็ไม่ค่อยทันนะสองคนสองแรงงานตายายเอง
สองแรงงานตายาย
เออ แล้วก็ ทำไปงั้นงั้นแหละ
แล้วปุ๋ยแล้วพี่ปุ๋ยทางดินเป็นไงบ้าง
ปุ๋ยทางดินก็ใส่อยู่แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เหรอปกติห้าห้าห้าล่องเงี้ย
เออ ห้าล่องใส่ผมใส่ทีหนึ่งหมดทีละลูกนะหมดทีละสอบนะ
เหรอแต่เนี่ยใส่ยังไง
อันนี้ผมซื้อมาลูกหนึ่งผมใส่ได้สามรอบ
โอ้ ปุ๋ยทางดินก็ไม่เปลือง
เออปุ๋ยทางดินได้สามรอบ
อ๋อ
ปกติผมใส่สอบหนึ่งรอบหนึ่งสอบหนึ่งรอบหนึ่งอันนี้ผมปุ๋ยทางดินมัน
แล้วแมลงเป็นไงกวนไหมแมลง
สามรอบ ไม่ค่อยมีนะมีแต่ผึ้งนี่ดูสิ
อ๋อผึ้งมาผสมเกสรน่ะสิไม่
<laughs> มีแต่ผึ้ง
ผึ้งไม่เป็นไรเนาะ
ทีแรกมีเต่าทองมาอยู่หรอกเต่าทองแต่ตอนเล็กๆนะตอนนี้มันใหญ่ไม่ค่อยมา
เหรอ อ๋อ อ๋อ
ไม่ค่อยมี
อุ้ยกำลัง
อืม
ติดลูกทุกทุกทุกช่อทุกแขนงเลยเนาะ
มัน เออก็นั่นแหละ
อันนี้เก็บมากี่วันแล้วสวนนี้แปลงนี้
ตอนนี้เจ็ดวันแล้วนี่
เจ็ดวัน
เออเจ็ดวันแล้ว
โอ้วันละสองร้อยสามร้อยโลนี่นะ
ลองนั้นได้ได้สิบสองวันเก็บมานะลองแรกแรกนะ
แล้วสิบสองวัน
เออได้สิบสองวันลองนี้ได้เจ็ดวัน
เหรอ โอ้ลองละสองร้อยสามร้อยโลเนี่ย
มัน <laughs> ดูที่ในลูกเล็กๆมันนี่ ดูสิแค่แค่แค่ไม่กี่แขนงเองยอดมันนะ
อืม
สี่ลูกห้าลูกมันมันจะไม่ดกได้ไงล่ะ
โอ้ ถือว่าดกเนาะขนาดนี้ถือว่าดกใช่ไหม
อืมผมก็ถือผมทำมานะ กี่ปีแต่ก่อนผมทำอยู่ฝั่งโน้นห้าปี
เหรอ
แล้วมาทำอย่างนี้สองปีผมก็ไม่เพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่งเจอว่ามัน
เออกำลังเจอว่านี่แหละ
เพิ่งเจอว่ามันเป็นยังไง
ว่าผลว่ามันมันดกมากเลยที่เคยเคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ
ทำมาห้าปีเพิ่งเจอว่ามันดกมาก
เออ
เออ
ทำวันผมทำวันหนึ่งก็แต่ก่อนก็สองสามร้อยโลสี่ร้อยโลสูงสุดก็ห้าร้อยโล
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยนะที่ทำมา
เออตอนนี้มันถ้ามันผมเจ็บหมดผมได้หลักตันเลยล่ะ
ห้าล่องนี่เป็นตัน
ห้าร้อยนี่ตันกว่า
โอ้ตันกว่าด้วย
เออถ้าเจ็บหมดนี่ตันกว่า
อืม โอ้ก็โอเคละ
ดูสังเกตดูครับดูดูลูกเล็กๆมันน่ะ ดูสิน่ะ แล้วจะไป ขนาดลูกลูกที่ไอตอนตอนนี้ลูกใหญ่มันผมเก็บเอาหมดก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเล็กๆมัน
อืม
มันไม่สวยเดี๋ยวพาไปดู
ล่องนี้ก็อีกหนึ่งล่องใช่ไหม
อืมหนึ่งร่องนี่เพิ่งเก็บได้สองวัน
เก็บได้สองวัน
เออ
อุ้ย
ดูดูนี่
ทำไมลูกเยอะจัง
<laughs> ดูเอาอย่าว่าผมพูด เออ ผมก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนาะ
โอ้ยมันจะหล่นค้างแล้วนี่
เอาดูเอาดูเอาดูเอา
โอ้ยกำลังเก็บเลยเนี่ย
อืมสองวันนะนี่ถ้าสองวันนะ ก็ลองคิดดูว่ามันมันแตกต่างกันเยอะอยู่นะผมว่าผมผมไม่ใช่คนพูดไอ้นี่หรอก
เหรอ
อืมก็มาดูเอาครับ ผลงาน เอาเป็นยังไง
โอ้ อยู่อย่างนี้เลย
อืมอย่างนี้เลยอันนี้เป็นไงหันมาดูสิ เออ
มันติดทุกช่วงเลยเนี่ย
เออขึ้นไปยนยอดเลยล่ะ นี่ส่วนมากถ้ามีเต่ามันจะจะมีมารบกวนก็ ก็มีน้อยนี่เห็นไหมเต่าเต่ากับผึ้งมาด้วยกันมีเต่า
อ๋อ อืมเต่าทอง
อ่า
อันนี้มันมีทุกทุกช่วงทุกอะไรเลยเนี่ย
มีทุกช่วงทุกข้อ
แปลงนี้คือยังไม่เก็บใช่ไหม
ยังไม่ได้เก็บ
อันนี้เขาเดินไปอีกแล้วไป ตรงไหนมันดกๆอีกหน่อย
มาดิ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอา
เก็บวันหนึ่งแปลงให้ละสองร้อยสามร้อยโล
อืม ต่อล่องอ่ะสองร้อยโลได้อยู่
สองร้อยโลห้าล่อง
มันได้ทุกวันอ่ะต่อล่องนะเออเก็บทุกวันก็ได้ทุกวัน
อย่างน้อยมันก็หลักพันกิโลอยู่แล้ว
พันกิโลมันได้ตายตัวอยู่แล้ว
พันตันเนี่ย
เออเออ
เอ้ยพันพันกิโลหนึ่งตันเนี่ย
เออ วันละตันวันละตัน
วันละตัน ห้าล่องเคยได้เยอะขนาดนี้ไหม
ปลูกมามันก็ไม่มีผมก็ยังว่าอยู่ที่ผมทำมาเนี่ย ผมจะพูดทำไมถ้ามันไม่เป็นของจริงเนาะผมมัน คนจริงพูดจริงอยู่แล้วทำจริงอยู่แล้ว
เออ โอ้ยเยอะมาก
เอาดูเอา เป็นไงผลงาน แฟนผมเขาว่าจะไม่ฉีดแล้วไม่ทำต่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไหวมันเหนื่อย
มันดกเกิน
เออมันดกเกิน ก็ดูลูกเล็กด้วยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กนี่เพิ่งออกมานี่ที่เจาะออกมานี่เออ
ลูกเล็กที่จะออกมาอีกนะ
ทั้งนั้นเลยล่ะ
ประทับใจไหมพี่
ประทับใจประทับใจตอบโจทย์มากเลยล่ะครับ
ครับ
ผมขอบคุณล่วงหน้าไปเลยยังบริษัทเลยนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากมากครับ ทีนี้ผมตอบโจทย์แล้วละว่าผ่าน โอเค
ใช้ตัวนี้นี่
ตัวนี้ถือว่าผ่านมากดูดูดู ลูกเล็กลูกน้อยมีหมดลูกใหญ่มีหมด
ใช้ ใช้ตัวนี้นี่ยอมเลยใช่ไหม
เออถ้ายอมแฟนผมยอมว่ามันไม่ไหวมันเกินไป
มันยอมยอมยอมนี่คือยอมความดก
ยอมความโดกมันเหนื่อย
เห <laughs> นื่อยสำหรับเก็บ
เออสำหรับคนเจ็บคนทำนะ
ยัดแล้วยัดอีกยังไม่ถึงสิบกิโลเนี่ย
พี่ปุ๋ย
คนทำใหม่ก็
ปุ๋ยทางดินได้ใส่เยอะไหมพี่เนี่ย
ปุ๋ยทางดินไม่เท่าไหร่นะ
ประหยัด งวดงวดนี้ประหยัด
ไม่เท่าไหร่เหรอ
เอองวดนี้ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้ย ธรรมดาปลูกปลูกหมดนี่นะ
ปกติผม
ทีละลูก
ททีละลูก
ใช้ทีหนึ่งนี่รุ่นนี้ลูกหนึ่งจะพอเปล่าที่เรา
เออ ทีละสอบ
อ๋อแต่ละ
สอบเนี่ย
ปุ๋ยอ่ะปุ๋ยเคมีอ่ะเออ
ร่องนี่นะ ร่องละสอบเลยเหรอ
ไม่ไม่หมดหมดเนี่ยเที่ยวหนึ่งเราเราใส่เที่ยวหนึ่งนี่สอบหนึ่งไม่พอนะ
เที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่ง ใส่ทีหนึ่งนี่หมดสอบหนึ่ง
เหรอ แล้ว
อันนี้อันนี้น้อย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 
อันนี้พอเอาแมกมากับลาวามาฉีดแล้วใส่เท่าไหร่
น้อยน้อยลงลดปริมาณ
ปุ๋ยก็น้อยลง
มันงามไงมันงามเราก็ต้องลดลงอันนี้เรา
เออ
หมดปุ๋ยไป
เราใส่เอาลูกปุ๋ยลูกมันงามต้นแล้วเราก็ลดลดลด
อ๋อ
สามสอบ
เคมี
ที่ปลูกมาเนี่ยหมดปุ๋ยไปสามสอบสามกระสอบ
ครับ ถ้าทั้งหมดปกติปลูกเนี่ยมันจะใช้กี่กระสอบเนี่ย
ครับ เออที่ปลูกมาเนี่ยสามกระสอบเนี่ย
ไม่ปกติถ้าใส่เนี่ย
โหถ้าใส่ปกตินะ
โอ้ถ้าใส่
ใส่รอบหนึ่งทีละสอบทีละสอบแล้วใส่มาสี่รอบแล้วนี่
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันไม่งามเนาะ
สี่รอบก็สี่กระสอบห้ากระสอบเลย
มีจับปลาได้อีก
เหรอ
เออใส่ไปที่สี่รอบห้ารอบแล้ว
ปลามีอะไรจะได้จับ
อืม อันนี้แค่สามกระสอบเอง
อืมนี่สามกระสอบ
อันนี้ดีดี
ยังไม่หมดดีเท่าไหร่นั่นสามกระสอบยังไม่หมดดีเท่าไหร่
มันลดต้นทุนไหม ฮะลดต้นทุนได้ไหมตรงนี้เนี่ย
ลดลดลด
มันถือว่าลดต้นทุนก็ลดได้อยู่นะ
ถ้าถ้าถ้าใครเอาไปใช้นะถ้าพูดถึงว่ามันแตกต่างแตกแต่เออลองดูให้ให้เขาลองดู
ก็ลองดูครับลองดู ของทุกอย่างถ้าเราไม่ลองก็
ใช่
แต่เราว่าผ่านแล้วล่ะเราใช้มาทุกตัวไม่เหมือนตัวนี้หรอกตัวไหนดีเราก็เคยมาซื้อมาสองพันสามพันเนาะเราก็เคยซื้อมาแล้วไม่เกี่ยงแต่
อย่างอย่างว่า อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวนี้คือมันเป็นยังไงตัวตัวอื่น
อันเนี้ยดี เอาก็มันดี
เห
น้ำหนักดีแตกต่างงามด้วยต้นงามเห็นไหมพริกอ่ะ
ตอนนี้มันให้ผลผลิต ผลผลิตมันแตกต่างกัน
พริกคนอื่นเขาบอกเอาอะไรมาฉีด
อ้าวพริกตอนนี้
เอาอะไร
เหรอ
เขายังมาถามอยู่นะ
มาฉีดเขาว่าเออเขายังถามคนอื่นทำไม่ได้นะแต่เรา
เหรอ
คนอื่นนะ
ทำได้เราเก่งไง <laughs> เรามีของดี
<laughs> มีตัวช่วยมีตัวช่วยหรือเปล่า
ไม่ไม่เราเราเราไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราเราโม้เราคุยหรอกนะถ้าพูด
เขายังถามอยู่นะว่าพริกนี่
เออ
พริก
ถึงว่าเรา
อ่า
ทำไมมันงานต่างกันเยอะอยู่เขาว่าอยู่
เออ
เขาว่าอยู่เหรอ
ที่ของ ของเขาปลูกปลูกมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะเนาะ
อืม บางคนหมดไปเป็นแสนหมดไปเป็นแสนยังไม่ได้
หกเดือนเจ็ดเดือน เราเพิ่งปลูกไปเราเพิ่งปลูกไปเดือนที่แล้วนะพร้อมพร้อมพร้อมแตงหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
เหรอ
พริกอะเออเดือนหนึ่ง
ปลูก ปลูกก่อนแตงไม่กี่วันหรอกพอปลูก
เออ เออ พร้อมกันเลยพริก
ปลูกพริกเสร็จก็มาปลูกแตง
แต่ก่อนนี้
อืม
ก็ก็แสดงว่า
หนึ่งพริกก็เริ่มติดลูกออกดอกออกดอกติดลูกแล้ว
ดีไหม ก็ดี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 
อืม
เออแล้วออกลูกด้วย
ออกลูกแล้ว
เออ
ออกมีเม็ดแล้ว
เริ่มเริ่มมีเม็ดอ่อนๆแล้ว
แล้วของเขาออกยัง
ดูฮะ
ของเขา
ไม่รู้แล้วเขาเขา
ของเขาก็ออกแต่ของเขาปลูกก่อนเรามันกระด้องกระแด้งอะไรอย่างนี้ของ
เขาปลูกมาก่อนเรา
เหรอ
เรามันเป็นพุ่มเขียวเห็นไหมล่ะมันเขียว
บางคนว่าลงทุนมาเป็นแสน นะปลูกพริก
เหรอ
ไม่ผ่าน
เราปลูกงามไงเรามีของดีอะไรก็งาม
โอ้ย พี่มันมีผมน่ะเห็นกับตัวนะ ฉีดต้นเดียวนะกินทั้งหมู่บ้านเคยเห็นแล้ว
เออ
อีกเอาตัวนี้แหละไปฉีดนี่
ดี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 อันนี้แหละดีดีจริงๆเลย
อืม ผ่านเลยใช่ไหม
ทานทาน
ผ่านผ่าน
งวด
พี่ฉีด
งวดหน้าไม่ฉีดหรอกมันดก
เอามันดกจนจะไม่ฉีด
ไม่เอา มันดก
มันดกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออดกดกดกดไม่มันมันงามไงลูกคดลูกงอนี่ไม่มีงามจริงงามจริง
เออเหรอ
ถ้าพูดถึงว่างาม
เออแต่ผมเห็นไซส์มันก็พอดีนะไซส์สวยๆงามๆอันนี้กี่
มันไม่ใช่ว่ามันลูกใหญ่นะมันสมบูรณ์
อันนี้มัน ใช่อันนี้มันกี่วันเก็บเนี่ย
เก็บทุกวันแล้ว
สสมมติไม่สมมติมันออกลูกมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มออกมาเนี่ยกี่วันได้เก็บนี่ขนาดนี้เนี่ย
ก็เก็บทุกวัน อาทิตย์เนาะตั้งแต่เห็นลูกขนาดนี้สี่ห้าวัน
สี่วันห้าวันหกวันเนี่ยมันแล้วแต่นะแตงมันไม่เหมือนถั่วนะ
เหรอ
เออพอมันพอมันเริ่มเท่ากิ่งก้อยเรานี่มันสี่วันได้เก็บ
อ๋อเท่าเท่านี้ก็สี่วันได้เก็บ
เออ
มันโตไวนะ
ไม่ไม่แต่แต่แต่พูดไม่พูดว่ามันชอบอาหารตัวนี้เลยเนาะเนาะมันมันใหญ่เร็วเนาะขนาดเราตัดไว้เมื่อวานนี้ไปเก็บอีกทำไมมึงโตเร็วจังวะ
โตไว เมื่อวานนี้ตัด
โอ้
เมื่อวานนี้ก็ตัด
เออก็เก็บเก็บทุกวัน
คือตัดทุกวันนะเนาะ เมื่อวานได้กี่โล
เมื่อวานได้เจ็ดร้อยโล
เจ็ดร้อยโล
เจ็ดร้อยกว่าโลเมื่อวาน
เก็บไม่หมดนะเหลือสองร่อง
ไม่ใช่ว่าเก็บหมดนะ
เก็บเก็บสามร่องนะเจ็ดร้อยโลอ่ะสามร่องจากนั่นมา
สามล่อง
แล้ววันนี้วันนี้สองร่องนะเนี่ยสองร่องนะเนี่ยเพิ่งเอา
นี่แหละเพิ่งเอาขึ้นมาร่องหนึ่งร่องหนึ่งไงที่เอาขึ้นมา
ร่องเดียวนะเนี่ยร่องเดียวร่องนี้พวกนั้นยังไม่เก็บ
ไอ้ที่กองอยู่นี่ล่องเดียว
สามร่อง เออ
เออร่องเดียว
เฮ้ย
ร่องเดียวนะ
ผมนึกว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะเนี่ย
โอ้ยเหลืออีกยังไม่เอาขึ้นนั้นเก็บแล้วแต่ยังไม่เอาขึ้นใส่สอบขึ้นมานะไปดูกองนั่นมาลื่นทนทึกเลย
ยังไม่เอาขึ้น
อันนี้คือล่องเดียว
มีแต่กองแตงเอออันนี้ร่องเดียว
อืมเป็นลำเลียเหรอ
โอ้โห
สุดยอด สิบ
สิบโล
เราเราก็เราก็ใช้ใช้บ่อยทุกอย่างที่มันออกมาใหม่เราก็ใช้หมดนั่นแหละพูด
ของทุกอย่างที่มันเข้าทำใหม่
แล้วใช้ตัวนี้มันแตกต่างกันไหม
แต่ที่นี่เห็นไหมลูกลูกมันลูกมันใหญ่แล้วก็ลูกมันยาวด้วยไงลูกลูกมันสวยอ่ะลูกมันสวยอ่ะเออ
เหรอ
เนี่ยสี่ร้อยห้าร้อยโลปัดไม่มีเลยมีสองถุงนะ
แตงแตงข้อมีแค่สองถุงเอง
แต่แต่ธรรมดานี่เป็นสิบสิบถุงนะเจ็ดร้อยแปดร้อยโลนี่เป็นสิบยี่สิบถุงนะ
<laughs> แต่ก่อนเนี่ยเจ็ดร้อยโล
ทำไมอ่ะ
อันนี้มีแค่ยี่สิบโลนะปัดอ่ะ
หกร้อยโลเนี่ย แตงแตงแตงปัด
ปัด
เออ
นี่เป็น
ปัดนี่คืออะไรปัดนี่
ปัดข้อข้อแค่แค่
เป็นแตงงอแตงข้อ
อ๋อ
เออ
แตงงอเขาเรียกแตงงอ
อันนี้มันไม่ค่อยมีเหรอ
นี่ไม่มี
นี่ไง
ไม่ค่อยมีเลยนะ
เลยนะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แทบจะไม่มี
ขี้เหร่กว่านี้
อ่าอันนี้อู้ยาวใหญ่
ที่เลยกว่านี้
เออมันเกินไปกันยังวะ
อ๋อ อ๋อนี่ลูกลูกมันสม่ำเสมอว่างั้นเถอะ
เออเออเออ
ครับครับอันนี้ให้ลูกได้
ผิวเนียน
แล้วก็น้ำหนักดีน้ำหนักดีน้ำหนักดี
ผลผล
น้ำหนักดีด้วยเหรอ
เออดีน้ำหนักโอ้ยอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเอาเบอร์สิบสี่นะเนี่ยเอาเบอร์สิบสี่ยัดถ้าเบอร์สิบห้านี่
ถึงเบอร์สิบห้ายัดไม่ได้เลยล่ะ
ยัดไม่ได้มันหลวม
มันเกินไปมันหลวม
ถุงอะนะ
เออ
ถุงเบอร์สิบสี่
มันใหญ่ไงเออน้ำหนักมันดีไงต้องต้องลดเป็นเบอร์สิบสี่ธรรมดาเบอร์สิบ
อืม
วางไว้นั่นนะครับ
ห้า
ครับเบอร์
วาง
เออ
สิบห้าคือเบอร์ถุง
เออธรรมดานี่เบอร์สิบห้ามันใหญ่กว่าสิบสี่เราต้องเอาเล็กไงเล็ก
ลุงเขาต้องชั่งน้ำหนักก่อน
อ๋อ
ต้องชั่งน้ำหนักก่อน
อ๋อเพราะว่าถ้าถ้าเอาใหญ่ถ้าเอาถุงใหญ่ใส่เต็มถุงน้ำหนักมันจะเกินสิบโล
เอาตั้งดู
เออ ถ้าเอาถุงปกติมันจะ
อ๋อ
ได้ไหมสิบโลไหม
เกินไงเกินกิโล
ต้องเอาใส่ถุงเล็กลงแต่
เออต้องเอา
อีก
น้ำหนัก
เออต้องเอาขนาดก็น้ำหนักมันดีไง
สองลูก เอาอีกสองลูก
แต่น้ำหนักก็ยังสิบโลอยู่
ในลูก
เออก็เอาสิบโลก็ลูกมันใหญ่ถ้าเราไปไปยัดใส่ถุงเบอร์สิบห้านี้มัน มันหลวมมันใหญ่ไงถ้าสิบโลเออ
มาอ่าอ่าถุงมันหลวมถ้าถ้าจะใส่สิบ
ใช่น้ำหนักมันดี
ถ้าจะใส่เต็มถุงสิบห้า
เออถ้าสิบ
มันเกินสิบโล
เออเราก็เอาสิบมันไม่แน่นไงมันไม่สวยอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ไงสวยหวานเลย
เออ
น้ำหนักดีเลยเหรอพี่
ก็บอกว่าน้ำหนักดี
ปกติพี่ทำห้าแถวอย่างเงี้ยมันได้เยอะขนาดนี้ไหม
โอ้ยไม่ได้เราก็บอกว่ามันไม่งามมันไม่งาม
ก็แค่ห้าสอบ
เหรอ
ห้าสอบปุ๋ยนะไม่ใช่สอบใหญ่นะ
เออ
ห้ากระสอบปุ๋ย
อ่ะอันนี้
เออ
อันนี้นะ
สอบนี้ไหมพี่
ตอนตอน
ก็นี่แหละนี่นะสอบปุ๋ยเรานี่แหละสอบปุ๋ยสอบหัวหารนี่แหละ
ตอนตอนตอนที่เขาเขาฉีดนะ ตอนมันมันยังไม่ออกลูกยังไม่ท่วมท่วมค้างอ่ะอุ้ยจะช่วยมันจะมีลูกไหมเนี่ยทำไมมันงามอย่างนี้
ทีแรกทีแรกก็
เหรอ
เออเลิกใช้ไม่ต้องฉีดแล้ววันนี้มันงามเกินไปไม่ต้องฉีด
ยอดมันนะขึ้นมาใหม่สองร่องนะว่าจะไม่ฉีดต่อ
อุ้ยเนี่ยเท่ากับนิ้วเลยที่บอกให้ฟังอ่ะล่ะยอดมันเท่านิ้วก้อยอ่ะเขา
อ๋อ
เท่ากิ่งก้อยนี่นะ
บอกว่า
อ๋อยอดขึ้นยอดใหญ่เลย
เออ อู้เออจอนใหม่ๆอู้
เออมันจะยอดใหญ่
ตกใจเหรอ
ว่าตกแล้วมันงามเกินเนาะ
ตกใจยังไงกลัวมันไม่มีลูกให้เราเลย
ไม่ไม่ตกใจว่ามันจะไม่มีลูกเหรอ
ไม่ธรรมดาเราปลูกมันงามเกินมันไม่มีลูกนะมันไม่ค่อยติดลูกนะเออ
เออ มันมีแต่ใบ มันจะไปบ้าบ้า
เหรอ
มันบ้าใบเออมัน
ใบเยอะ
เออ
บ้าใบแยกกระถั่วอย่างนั้นแหละ
พอนี่เราก็เอาลองดีวะ
เออ
เออลองไปลองมา
เราจะลดหรือไม่ลด
อุ้ยมันออกมันออกลูกมาเท่านี้เนาะมันติดลูกมาเนาะ
เออพอมันติดลูกมาแต่โอ้โห
ลูกมันก็สดแล้วก็ได้ทุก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  ทุกลูก
เออ
เออ เนี่ย
อ่าแล้วพอออกลูกมาเป็นไงล่ะ
อ้าวดกนะสิเนี่ยมันก็ดกนะสิ
มันไม่รีบ